ตอนที่ 176 ชื่อตอนว่าหลิวเจียตกตะลึงอย่างต่อเนื่อง หากหวนอยู่ต้องการประหยัดเงินให้กับหลินหยวน เธอก็ไม่จำเป็นต้องใช้สถานะของหลินหยวน ในฐานะนายน้อยแห่งตำหนักพระจันทร์ด้วยซ้ำ เมื่อหวนอยู่เปิดเผยสถานะของเธอ ในฐานะผู้รับใช้จิตวิญญาณของตำหนักพระจันทร์ ผู้เชี่ยวชาญในเมืองหลวงอาจจะเข้าคิว เพื่อช่วยในการก่อสร้างคฤหาสน์ แต่ในฐานะผู้รับใช้จิตวิญญาณของตำหนักพระจันทร์เหวินอยู่มีความภาคภูมิใจที่มาจากจิตวิญญาณของเธอ และเธอจะใช้ความภาคภูมิใจนั้นในการจัดการกับผู้อื่น นอกเหนือจากหลินหยวน ความภาคภูมิใจไม่ได้หมายความว่า เธอเป็นคนเอาแต่ใจ แต่มันเป็นอัตตาชนิดหนึ่ง อัตตานี้ไม่อนุญาตให้เหวินอยู่ยอมรับความช่วยเหลือใดๆ จากผู้คนที่พยายามแสวงหาความโปรดปรานจากตำหนักพระจันทร์ หลินหยวนรู้ดีว่าส่วนเย่ที่เหวินอยู่กล่าวถึงนั้น คือท่านส่วนเย่อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้คาดหวังว่าท่านส่วนเย่จะช่วยในการก่อสร้างคฤหาสน์ได้จริง เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาทันที และโทรหาท่านส่วนเย่ ในสระบัว ดอกบัวทุกชนิดกำลังดูดซับและพ่นหมอกออกมา ดอกบัวเปล่งแสงสีพระอาทิตย์ตกซึ่งค่อยๆลอยขึ้นมาในตำหนักพระจันทร์ชั้นใน ฉายภาพแอ่งน้ำที่เหมือนหยก ปลาทองรวบรวมจิตวิญญาณ ระดับแพลตินัมว่ายไปรอบๆ และผสมผสานเข้ากับสายลมภายใต้แสงสีพระอาทิตย์ตกนี้ อย่างไรก็ตามทิวทัศน์ที่สวยงามนี้ถูกรบกวนโดยชายที่สวมชุดสีเงิน และมีชื่อเสียง ซึ่งยืนอยู่ข้างสระบัวและยิ้มออกมาจักรพรรดินีแห่งจันทราเหลือบมองไปยังส่วนเย่และรู้สึกว่าชาวิญญาณที่เธอดื่มนั้นไม่หอมอีกต่อไป ก่อนหน้านี้จักรพรรดินีแห่งจันทราขอให้ส่วนเย่ไปเยี่ยมเชฟสุพรีมเพื่อรวบรวมหมูรสดีจิตวิญญาณ หมูรสดีจิตวิญญาณเป็นอาหารที่ไม่เหมือนใครที่ปรมาจารย์นักสร้างขั้นห้าเชฟสุพรีมมีอยู่ มันก็เหมือนกับอบเชยเกสรเงินประกายทองของตำหนักพระจันทร์ แต่หมูรสดีจิตวิญญาณไม่มีผลเช่นเดียวกันกับอบเชยเกสรเงินประกายทอง ซึ่งสามารถชำระล้างสิ่งสกปรกในร่างกายได้ หมูรสดีจิตวิญญาณเป็นเพียงส่วนประกอบอาหารชนิดหนึ่ง แต่ผู้ที่รับประทานเนื้อหมูรสดีจิตวิญญาณ จะรู้สึกถึงรสชาติของอาหารอันโอชะที่ดีที่สุดในโลกนี้ นอกจากนี้ก็ยังเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม เนื้อหมูรสดีจิตวิญญาณ จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นเนื้ออันดับหนึ่งของโลก เดิมทีจักรพรรดินีแห่งจันทราต้องการขอให้หลินหยวน รับประทานอาหารอันโอชาจากหมูรสดีจิตวิญญาณนี้ด้วยกัน แต่เมื่อเธอขอให้ส่วนเย่ตามหาหลินหยวน เธอก็พบว่าหลินหยวนนั้นเก็บตัวอีกครั้ง จักรพรรดินีแห่งจันทราอดไม่ได้ที่จะคร่ำครวญ ศิษย์ของฉันจะขยันเกินไปไหมเนี่ย จะมีศิษย์ที่ขยันขันแข็งแบบนี้อยู่ในโลกนี้ได้อย่างไร มันทำให้ฉันดูไร้ประโยชน์ในฐานะอาจารย์ แต่ก่อนหน้านี้เหวินอยู่เคยไปยังตำหนักพระจันทร์เพื่อพูดคุยกับส่วนเย่ ในที่สุดจักรพรรดินีแห่งจันทราก็พบว่าส่วนเย่ได้ช่วยเหลือหลินหยวนในการสร้างคฤหาสน์ของเขา สิ่งนี้ทำให้จักรพรรดินีแห่งจันทราโกรธมาก ศิษย์ของจักรพรรดินีผู้นี้จะขาดแคลนเงินได้อย่างไร แม้ว่าเฉิงอู่จะไร้ประโยชน์ แต่เขาก็ยังมีทรัพย์สมบัติมากมาย และควรจะเพียงพอที่จะสร้างคฤหาสน์สามหลังได้ ในฐานะอาจารย์ฉันไม่แม้แต่จะให้ความช่วยเหลือใดๆ และกลัวว่าศิษย์ของฉันจะไม่เห็นด้วย แต่นายไปคฤหาสน์เพื่อให้ลูกศิษย์ของฉันชอบพออย่างนั้นหรอ ส่วนเย่เข้าใจความคิดของจักรพรรดินีแห่งจันทราอย่างเป็นธรรมชาติ เขาอาจจะมีสีหน้าอึดอัดแล้วก็หวาดกลัว แต่เขาก็ยังรู้สึกขอบคุณหลินหยวนมาก และมีความสุขกับจักรพรรดินีแห่งจันทรา ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาอารมณ์แปรปรวนของจักรพรรดินี ไม่ได้มีชีวิตชีวาขึ้นจนกระทั่งเธอนั้น ยอมรับหลินหยวนเป็นศิษย์เมื่อจักรพรรดินีแห่งจันทราต้องการรับศิษย์ส่วนเย่หนึ่งในฐานะทูตจันทราของเธอโดยธรรมชาติแล้วจะไม่มีความคิดเห็นใดๆ แต่สำหรับหลินหยวน ส่วนเย่เพียงแค่ต้องการแสดงความกังวลของเขา เนื่องจากจักรพรรดินีแห่งจันทรา อย่างไรก็ตามหลังจากการสนทนาทั้งหมดของพวกเขา ส่วนเย่ก็ค่อยๆยอมรับหลินหยวนจากก้นบึ้งหัวใจของเขา นี่คือศิษย์ของจักรพรรดินีแห่งจันทรา คือนายน้อยแห่งตำหนักพระจันทร์ทันใดนั้นส่วนเย่ก็ส่งเสียงหัวเราะที่สดใสออกมา ตอนนี้ตำหนักพระจันทร์มีเจ้านายอายุน้อยเพิ่มมาอีกหนึ่ง ไม่ใช่แค่จักรพรรดินีแห่งจันทรา แต่ตำหนักพระจันทร์ทั้งหมดก็มีชีวิตชีวาขึ้น จักรพรรดินีแห่งจันทรารู้สึกว่าชาแห่งวิญญาณของเธอนั้นไม่ได้มีกลิ่นหอมอีกต่อไป แต่หลังจากที่ได้ยินเสียงหัวเราะของส่วนเย่ เธอก็รู้สึกว่าชาแห่งวิญญาณของเธอกลายเป็นรสขมไปแล้ว ก่อนที่จักรพรรดินีแห่งจันทราจะได้พูด โทรศัพท์ของส่วนเย่ก็ดังขึ้นก่อน และเมื่อเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เขาก็เห็นว่าท่าจะไม่ดีแล้ว เพราะว่าลินหยวนเป็นคนโทรหาเขาในตอนนี้ ส่วนเย่เหลือบมองไปยังจักรพรรดินีที่ปล่อยเสียงกร้าวและไม่สนใจเขา ส่วนเย่จึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เมื่อต่อสายลินหยวนก็พูด ท่านอาส่วนเย่ ผมได้ยินมาจากเหวินอยู่ว่าอาช่วยผมสร้างคฤหาสน์เหรอครับ หลินหยวนไม่รู้ว่าเขาควรจะจัดตำแหน่งฐานะของส่วนเย่อย่างไร เพราะเขามักจะบอกว่ามันไม่เหมาะสมที่หลินหยวนจะเรียกเขาว่าผู้อาวุโสส่วนเย่ ส่วนเย่และจักรพรรดินีจันทราต่างก็เป็นผู้อาวุโสของเขา ดังนั้นหลินหยวนจึงเรียกเขาว่าอาส่วนเย่ในตอนนี้ เมื่อส่วนเย่ได้ยินว่าหลินหยวนพูดถึงเขาอย่างไร ซึ่งปกติเขาจะเป็นคนที่ชัดเจน และมีสติ เขาถึงกับสำลักน้ำลายตัวเองและเริ่มมีอาการไอ แม้ว่าเขาจะค่อนข้างน่าสงสารเมื่อมีอาการไอ แต่หัวใจของส่วนเย่ก็เต้นแรงด้วยกระแสน้ำอุ่น อาส่วนเย่อย่างนั้นหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่ใครๆก็เรียกฉันแบบนี้ เป็นเรื่องแปลกแต่น่ารักมาก นายน้อย ฉันเป็นคนพบผู้เชี่ยวชาญในสมาคมก่อสร้าง เพื่อออกแบบคฤหาสน์ของนายน้อย ฉันสงสัยว่านายน้อยพอใจหรือไม่ ถ้านายน้อยไม่พอใจฉันสามารถขอให้หวนอยู่ มองหาทีมช่างฝีมือจิตวิญญาณ เพื่อปรับปรุงคฤหาสน์ได้ เดิมที่ลินหยวนอยากจะพูดอย่างอื่น แต่หลังจากที่ได้ยินว่าส่วนเย่กำลังพิจารณาอย่างจริงจังว่าลินหยวนพอใจกับคฤหาสน์นี้หรือไม่ เขาก็รู้สึกว่าไม่ควรพูดอะไรที่จะทำให้ความรู้สึกมันเหินห่างเกินไป ส่วนเย่เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูง และมีหลายสิ่งที่ต้องทำ แต่เขาก็ได้พยายามสร้างคฤหาสน์นี้ให้กับลินหยวน มันทำให้ลินหยวนรู้สึกได้ว่า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อตำหนักพระจันทร์นั้นไม่ได้เป็นเพียงเพราะจักรพรรดินีแห่งจันทราที่เป็นอาจารย์ของเขา ท่านอาส่วนเย่การออกแบบคฤหาสน์ยอดเยี่ยมมากครับ จากอีกด้านหนึ่งของสายที่โทรเข้ามาเสียงหัวเราะที่ชัดเจนของส่วนเย่มันก็ดีถ้านายน้อยชอบมันวันอยู่ค่อนข้างเชื่อถือได้ในการทำงาน และพยายามอย่างมากในการควบคุมดูแล ส่วนเย่กล่าวยกย่องเหวินอยู่ เขาไม่ได้ให้ความสนใจกับเหวินอยู่เมื่อเธอเป็นผู้รับใช้จิตวิญญาณ แต่ในระหว่างการสร้างคฤหาสน์ส่วนเย่ได้ให้ความเห็นชอบกับความสามารถของเหวินอยู่ พื้นที่ของคฤหาสน์ของลินหยวนไม่ได้เล็กเลย และเมื่อส่วนเย่สร้างคฤหาสน์ขึ้นมาเขาก็คิดว่าเขาควรจะแนะนำผู้รับใช้จิตวิญญาณอีกสองคนให้หลินหยวนดีหรือไม่ อย่างไรก็ตามความสามารถของเหวินอยู่ ก็ทำให้ส่วนเย่ยกเลิกความคิดนี้ หลังจากวางสายส่วนเย่ก็เห็นจักรพรรดินีจันทรากำลังดื่มชาของเธอ และมองมาอย่างเขา เขาอดที่จะหดคอไม่ได้ ในขณะที่โทรศัพท์ของจักรพรรดินีจันทราดังขึ้น เธอก็รับสายแล้วก็ยิ้มทันที หลังจากวางสายของส่วนเย่เขาก็ได้รับคำถามจากจักรพรรดินีจันทรา ถ้านายมีสิทธิ์ นายควรจะให้ของขวัญอะไรกับสิทธิ์ของนาย คิ้วของส่วนเย่ก็ขมวดมุ่นโดยไม่ได้ตั้งใจ จักรพรรดินีแห่งจันทราถามว่าเธอควรจะให้ของขวัญอะไรแก่หลินหยวนไม่ใช่หรือ นี่เป็นเรื่องที่ส่วนเย่ไม่กล้าให้ความคิดเห็นใดๆ ถ้าเขาเป็นคนที่ให้ความคิดเห็น และหลินหยวนปฏิเสธของขวัญของจักรพรรดินีจันทรา เขาอาจจะโดนส่งไปปฏิบัติภารกิจในทะเลทรายก็ได้ ส่วนเย่ก็รีบตอบกลับว่า องค์จักรพรรดินี ผมไม่มีสิทธิ์ ผมจะรู้ได้อย่างไรว่าจะให้อะไร เมื่อจักรพรรดินีจันทราได้ยินคำตอบของส่วนเย่ รอยยิ้มของเธอก็สดใสขึ้นมา และเธอก็พูดว่า ฉันรู้ว่านายไม่มีสิทธิ์ แม้ว่านายจะมี นายก็จะไม่มีสิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่เช่นจักรพรรดินีผู้นี้ ลินหยวนวางสายโทรศัพท์และเห็นว่าเหวินอยู่มองเขาอย่างคาดหวัง ลินหยวนกล่าวว่า คุณอาส่วนเย่ยกย่องเธอและบอกว่า เธอมีความน่าเชื่อถือในการทำงานของเธอ เหวินอยู่ยิ้มออกมาทันทีด้วยรอยยิ้มที่น่าประหลาดใจและสดใส เหวินอยู่เคารพท่านส่วนเย่มาโดยตลอด และเธอก็รู้สึกประหลาดใจมากที่ได้รับการยอมรับจากท่านส่วนเย่หลินหยวนมองไปยังรายชื่อในมือของเหวินอยู่และถามว่า เธอจะไปไหน เหวินอยู่โบกมือรายชื่อในมือเธอและพูดว่า นายน้อยคฤหาสน์ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆในตอนนี้ ดังนั้นฉันจะต้องการสั่งทำเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นเองค่ะ คำพูดของเหวินอยู่ทำให้หลินหยวนนึกถึงว่าเขาได้วางเฟอร์นิเจอร์และวัสดุไม้จำนวนมาก ไว้ในมิติ Spirit Rock เนื่องจากจิตวิญญาณที่มีความเข้มข้นสูงในมิติ Spirit Rock เฟอร์นิเจอร์และวัสดุไม้จึงมีพื้นผิวเหมือนหยกอยู่แล้ว อันที่จริงก่อนที่หลินหยวนและหลิงเซียวจะมาถึงเมืองหลวงเฟอร์นิเจอร์และวัสดุไม้เหล่านั้นได้กลายเป็นหยกไปแล้วเล็กน้อย ในช่วง2-3 เดือนที่ผ่านมาหลินหยวนลืมเรื่องเฟอร์นิเจอร์และวัสดุไม้ไปแล้ว ในขณะที่เขาได้รับการปรับปรุงพวก fey ไม่รู้ว่าพวกเขากลายเป็นหยกมากเพียงใดแล้ว หากไม่ใช่การเตือนความจำของเหวินอยู่หลินหยวนก็ไม่ได้ถึงเรื่องนี้หลินหยวนโบกมือทันทีและหยิบเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นออกมาในมิติ Spirit Rock เมื่อหลินหยวนหยิบวัสดุที่มีพื้นผิวเหมือนหยกออกมา หลิวเจียซึ่งแต่เดิมชื่นชมทิวทัศน์ของคฤหาสน์นี้ อ้าปากเหวอจนคฤหาสน์จะเข้าไปในปากอยู่แล้ว เมื่อหลิวเจียสังเกตอย่างถี่ถ้วนเฟอร์นิเจอร์ที่คล้ายหยกที่หลินหยวนหยิบออกมา เขาก็แทบจะหยุดหายใจ หลิวเจียคร่ำครวญโดยไม่รู้ตัว แท้จริงแล้ว ฉันติดตามเจ้านายแบบไหนกันเนี่ย ตอนที่ 177 ชื่อตอนว่าไม้กฤษณาเหมือนหิน หลิวเจียซึ่งเคยเป็นลำดับที่ 39 ใน100ลำดับเรเดียนซ์เมื่อ 2 ปีก่อนถือว่ามีโชคเล็กน้อย และความมั่งคั่งของเขาที่สะสมในปีแห่งการแข่งขัน และภารกิจสามารถเพิ่มได้ถึง 2-3 ล้านเรเดียนซ์ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามเขาได้ใช้เงินส่วนใหญ่เพิ่มเกรด หรือคุณภาพของราชินีแมลง ทรัพยากรที่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณจำเป็นต้องใช้ในการบำรุงเลี้ยง fey ของพวกเขานั้นเป็นหลุมลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุด ยิ่งผู้เชี่ยวชาญแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องใช้ทรัพยากรมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อหลิวเจียมองไปยังเฟอร์นิเจอร์ที่เหลียนหยวนหยิบออกมาด้วยมือของเขา และรู้สึกถึงคุณค่าพื้นฐานของเขาถูกทำลาย เฟอร์นิเจอร์ที่เหมือนหยกเป็นของหรูหราในสหพันธ์เรเดียนซ์มาโดยตลอด 100 ปีหลังจากการปลูกจิตวิญญาณฉีหยกถูกแบ่งออกเป็น2ชนิด หยกที่เกิดจากแร่หรือไนไฟรท์ที่เกิดจากไม้คล้ายหยก เจไดมีราคาแพงในสหพันธ์เรเดียนซ์เนื่องจากถือว่าเป็นส่วนผสมทางจิตวิญญาณที่ค่อนข้างหายาก แต่เนไฟรท์มีราคาแพงกว่าหยกมาก ก่อนที่จิตวิญญาณฉีจะตื่นขึ้นมีเจไดจำนวนมากอยู่ในเส้นเลือดแร่ใต้ดิน หลังจากจิตวิญญาณฉีตื่นขึ้นเจไดได้ดูดซับจิตวิญญาณของโลก และมีฟังก์ชันที่แตกต่างกัน ก่อนที่จิตวิญญาณฉีจะตื่นขึ้นเนไฟรท์ก็ไม่มีอยู่จริง ในสภาพแวดล้อมที่มีจิตวิญญาณที่เข้มข้นมาก พวกเขาสามารถปล่อยพื้นผิวไม้ กลายเป็นหยกกลายเป็นเนไฟรท์ชั้นนอกบางๆ ซึ่งหายากมาก วัสดุไม้ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ลินยวนนำออกมาได้กลายเป็นหยกอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่แค่บนพื้นผิวเท่านั้น เฟอร์นิเจอร์ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลและโปร่งสบายของเนไฟรท์ ดูเหมือนว่ามันจะสามารถกรองแสงแดดกระจายและเปลี่ยนเป็นวงกลมแสงลูกฟูกที่สวยงามซึ่งสะท้อนบนร่างกายราวกับว่าคนคนหนึ่งจะจมไปอยู่ในความเงียบสงบและความอ่อนโยน หลินหยวนได้นำเฟอร์นิเจอร์จำนวนมากออกมาในครั้งนี้ ผู้คนจะไม่ยอมประมูลเฟอร์นิเจอร์ที่มีลักษณะเหมือนหยกในศาลาสมบัติของเครือข่ายดวงดาว แม้ว่าพวกมันจะไม่มีฟังก์ชันพิเศษใดๆ แต่มันก็เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยที่ต้องการอย่างมากในสหพันธ์เรเดียนซ์ถ้าหลิวเจียเสียใจกับความฟุ่มเฟือยของเหวินอยู่มาก่อน เมื่อเขาเห็นหลิวเจียหยิบเฟอร์นิเจอร์ออกมาเขาก็จะเข้าใจ เมื่อเทียบกับเฟอร์นิเจอร์ที่มีลักษณะคล้ายหยกนี้ เงินที่ใช้ไปกับการทำให้ที่ดินราบเรียบและสร้างคฤหาสน์นั้น มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ตอนนี้หลินหยวนไม่ได้คาดหวังว่าเฟอร์นิเจอร์ธรรมดาชิ้นนี้จะกลายเป็นเช่นนั้นจริงๆ หลังจากถูกวางไว้ในมิติสปิริตล็อกมาระยะหนึ่งแล้ว แม้ว่าหลินหยวนจะไม่แปลกใจเท่าหลิวเจีย แต่เขาก็ยังรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เมื่อสัมผัสกับเฟอร์นิเจอร์ที่เหมือนหยก อย่างไรก็ตามเหวินอยู่เคยชินกับมันดังนั้นเธอจึงไม่คิดว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้จะโดดเด่น ในความคิดของเธอมันเป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่หลินหยวนเป็นนายน้อยของตำหนักพระจันทร์จะมีสิ่งของเช่นนี้ หลินหยวนและหลิวเจียย้ายเฟอร์นิเจอร์ที่มีลักษณะคล้ายหยกเข้าไปในคฤหาสน์เมื่อวางไว้ในข้างในเฟอร์นิเจอร์ทำให้คฤหาสน์ที่เรียบง่ายแตกต่างไปในทันที แสงแดดสาดเข้ามาทางหน้าต่างส่องลงบนเครื่องเรือนหยกที่ทำให้เกิดแสงกระเพื่อมราวกับว่ามีคนอยู่ในน้ำ ในเวลากลางคืน พวกเขาต้องการเพียงโคมไฟที่ส่องสว่าง เฟอร์นิเจอร์จะทำให้คฤหาสน์สว่างขึ้นทันที ด้วยแสงที่กระจัดกระจายจากหลอดไฟ ขณะที่หลินหยวนมองไปยังคฤหาสน์เขายิ้มอย่างสดใสบนใบหน้า เผยให้เห็นฟันสีขาวของเขาและจิตวิญญาณของวัยรุ่นนั้นเข้มแข็ง นี่จะเป็นบ้านของเขา เมื่อจือฉีมาเรียนที่เมืองหลวง เธอจะไม่ต้องอาศัยอยู่ในโรงเรียน เธอสามารถกลับไปบ้านได้ทุกวัน ทันใดนั้นเขาก็เห็นเหวินอยู่จับโต๊ะแล้วก็ดูมึนๆอยู่ เขาจึงรีบถามว่าเหวินอยู่เป็นอะไรไป ในช่วง2-3 วันที่ผ่านมาหลินหยวนได้รับการพัฒนาอย่างสมบูรณ์ด้วยการพัฒนานางพญาผึ้งกรดกัดกร่อน และฉีมี่ในห้องเพาะพันธุ์ของเมืองหลวงสมาคมปรมาจารย์นักสร้าง อย่างไรก็ตามเหวินอยู่ก็เหมือนกัน ในช่วง2 เดือนนี้เธอได้ดูแลคฤหาสน์แม้ว่าทีมช่างฝีมือจิตวิญญาณระดับ 4 จะทำงานร่วมเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อสร้างคฤหาสน์ของพวกเขา ก็ถูกแบ่งออกเป็น2กลุ่ม ชุดหนึ่งจะทำงานในระหว่างวันและขณะอีกชุดหนึ่งในตอนกลางคืน แต่ละชุดจะทำงานเป็นเวลา 12 ชั่วโมง แต่มีเวลาพักครึ่งวัน อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆสำหรับเหวินอยู่ก็แตกต่างออกไปเนื่องจากเธอแทบจะไม่ได้นอน เพื่อที่จะดูแลงานได้ดีขึ้น เธอจะพิงกำแพงเพื่องีบหลับ เมื่อเธอหมดแรง เธอจะอยู่ต่อไปจนกว่าช่างฝีมือจิตวิญญาณระดับ 4 จะสร้างคฤหาสน์เสร็จ หลังจากสร้างคฤหาสน์แล้ว เธอไม่มีเวลาพักผ่อนอย่างเหมาะสมเลย เธอได้สั่งให้ทีมทำความสะอาดคฤหาสน์ทั้งภายในและภายนอกก่อน ตอนนี้เธอไม่สามารถทนต่อไปได้อีกแล้ว แม้ว่าเหวินอยู่จะได้กินน้ำหวานอบเชยหยดหนึ่งที่หลินหยวนมอบให้เธอและมีสุขภาพดีมาก แต่เธอก็ประสบภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอย่างเห็นได้ชัด นายน้อย ฉันแค่เวียนหัวนิดหน่อย ฉันจะไปพักผ่อนสักพักหลังจากทำอาหารให้คุณ แล้วพี่ใหญ่หลิวล่ะคะ เมื่อได้ยินอย่างนั้นหลินหยวนก็ตอบว่า นั่งที่นี่สักพักเราจะสั่งอาหารกลางวันกันดีกว่าในขณะนั้นหลิวเจียก็กล่าวว่าผมคุ้นเคยกับร้านอาหารซื้อกลับบ้านแถวๆนี้ผมจะสั่งอาหารเดี๋ยวนี้จากนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาพร้อมที่จะสั่งอาหารลินหยวนหยิบกระถางธูปที่แกะสลักด้วยเครื่องรางมงคลทุกชนิดจากชั้นวางใกล้ๆเขาค้นหาด้วยพลังวิญญาณของเขาในมิติสปิริตล็อกและหยิบชั้นไม้สีดำคล้ายคริสตัลออกมา มันเล็กมากยาวประมาณ10เซนติเมตรหนาแค่2นิ้วมันคือไม้กฤษณาไม้กฤษณานี้ได้กลายเป็นหยกอย่างสมบูรณ์เช่นเดียวกันกับเฟอร์นิเจอร์ไม้หลังจากถูกวางไว้ในมิติสปิริตล็อกของลินหยวนเป็นเวลานาน ลินหยวนทุบไม้กฤษณาสีดำคล้ายคริสตัลเบาๆด้วยการตะครุบเอาส่วนเล็กๆแล้ววางไว้ในกระถางธูปจากนั้นเขาก็เรียกฉีมี่ที่เข้าใจได้อย่างรวดเร็วว่าเขาต้องการให้มันทำอะไร มันได้ใช้แสงกระจัดกระจายบนไม้กฤษณาทำให้เกิดแสงที่ส่องลงมาและก็เผามันไม้กฤษณาถูกเผาไหม้ส่งกลิ่นหอมที่ผ่อนคลายมากก่อนที่ร่างกายของหลินหยวนจะฟื้นตัวเขามักจะเวียนหัวอยู่เสมอดังนั้นเขาจึงต้องเตรียมไม้จำนวนมากเช่นนี้ไม้กฤษณาเป็นไม้ธรรมดาและก่อนหน้านี้เขาก็เก็บไว้ค่อนข้างมากหลังจากนั้นเขาก็โยนพวกมันเข้าไปในเขตมิติสปิริตล็อกเนื่องจากเขาไม่สามารถใช้มันได้กลิ่นหอมที่ปล่อยออกมาสามารถทำให้จิตใจสงบเมื่อเวลาผ่านไปหลินหยวนก็ชอบกลิ่นของมันเช่นกันแม้ว่ากลิ่นจะบอบบางแต่แก่นแท้ของกลิ่นก็หอมบริสุทธิ์ไม้กฤษณาเป็นเหมือนหินที่คงที่ถ้าหัวใจเหมือนไม้กฤษณาขนาดนี้ทำไมต้องกลัวความวุ่นวายในโลกภายนอกเมื่อหวนอยู่เห็นหลินหยวนกำลังเผาไม้ปริศนาให้เธอเธอก็ได้พูดว่านายน้อยไม้กฤษณานี้มีค่าฉันจะสบายดีหลังจากพักผ่อนสักครู่ค่ะดังนั้นมันไม่จำเป็นเลยหลินหยวนส่ายหัวไปยังเธอและตอบว่าไปพักผ่อนเถอะหลังจากทานอาหารแล้วมันจะเป็นเรื่องดีสำหรับเธอหลินหยวนมีไม้กฤษณาที่มีลักษณะคล้ายกับหยกมากมายในมิติสปิริตล็อกของเขาแน่นอนว่าเขาจะต้องขายเฟอร์นิเจอร์ที่มีลักษณะเหมือนหยกและไม้กฤษณาเมื่อในอดีตเขาขาดแคลนเงินเพื่อแลกทรัพยากรเพื่อให้เขาและจือฉีสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของพวกเขาได้อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาไม่ได้ขาดแคลนทรัพยากรอีกต่อไป เครื่องเรือนที่มีลักษณะคล้ายหยกและไม้กฤษณาเป็นเพียงของประดับตกแต่งในชีวิตเป็นเรื่องธรรมดาที่จะใช้เมื่อเขาต้องการหลังจากที่ฉีมี่ถูกเรียกมันก็ส่งเสียงร้องและบินจากชั้นหนึ่งไปยังชั้น3ทันทีหลังจากเดินวนไปมา 2-3 ครั้งเขาก็ยืนอยู่บนหิ้งมันก็ร้องจิบๆจากนั้นมันก็เข้ามาใกล้ที่หูของลินหยวนและก็สัมผัสที่หัวของเขาอย่างใกล้ชิดเขามองไปยังฉีมี่เผยให้เห็นรอยยิ้มที่ผ่อนคลาย